คุณผู้ชมคะปัญหาเรื่องหน้าอกหน้าใจของคุณผู้หญิงเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องราวที่สําคัญนะคะสำหรับสาวสาวไซเล็กหรือว่าสาวสาวที่มีปัญหาในเรื่องของหน้าอกหย่อนคล้อยไม่กระชับค่ะมีปัญหาเหล่านี้เพราะฉะนั้นค่ะเมื่อวันที่22ธันวาคม54ที่ผ่านมานะคะจึงมีเรื่องราวเกี่ยวกับซิลิโคนจากฝรั่งเศสค่ะที่สาวสาวเนี่ยผ่าตัดเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ได้รับมาตรฐานวันนี้ค่ะแคนดี้ก็เลยมีวิธีทางออกที่ปลอดภัยนะคะนำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะและผู้เชี่ยวชาญที่จะมาร่วมพูดคุยกับแคนดี้ในวัน และผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ก็คือคุณแนนนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะก่อนอื่นนะคะต้องถามพี่แป๊วก่อนขออนุญาตเรียกพี่แป๊วนะคะว่าปัญหาของสาวๆเหล่านี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องหน้าอกหน้าใจเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างคะปกติแล้วนี่นะคะผู้หญิงเราเนี่ยมันจะมีความมั่นใจก็ต่อเมื่อเรามีเรื่องของผู้หญิงที่สมบูรณ์ถูกไหมคะเวลาที่เรารู้สึกในการใส่เสื้อผ้าในการที่เราจะทํากิจกรรมใดๆก็ตามเนี่ยเราก็มีเราต้องการที่จะให้มันสมบูรณ์แบบ นั่นคือผู้หญิงนะคะทีนี้ในผลิตภัณฑ์ตัวเบติโอเนี่ยก็จะช่วยเสริมในเรื่องของหน้อาอกหรือจุดที่หย่อนคล้อยในร่างกายเนี่ยนะคะให้มันกระชับแต่งตึงได้ดียิ่งขึ้นเสริมให้ผู้หญิงเนี่ยมีความมั่นใจโดยปลอดภัยนะคะ,คะอย่างที่คุณคุณแคนดี้พูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ่ะเรื่องของซิโคนเนี่ยซึ่งอันนี้เป็นที่เป็นที่<ช>รู้อยู่แล้วใช,ใช่ค่ะว่ามี ความบกพร่องมีข้อจุดเสียอยู่นะคะแต่ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดภาวะตรงนี้ลงผู้หญิงสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ต่อเนื่องโดยที่ไม่มีปัญหาเลยค่ะโดยที่คุณผู้หญิงเองเนี่ยอาจจะไม่ต้องเสี่ยงต่อการเกี่ยวกับอันตรายสารแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายถูกต้องค่ะและที่สําคัญก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยถูกต้องอย่างยิ่งเลยค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ทาให้เราเนี่ยต้องคิดนิดนึงเวลาที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อความคุ้ม ะะแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายบานปลายในอนาคตเช่นค่ารักษาพยาบาลตรวจต,ตัวในเมื่อเราแบบ <คะ S 1> ใช้ผลิตภัณตัวนั้นไปนานๆเลยแบบนี้นะคะตัวนี้สามารถที่จะใช้ได้ในระยะเวลายาวนานโดยที่ไม่มีปัญหาด้วยะค,ะค่ะคือเราสามารถใช้ได้ในระยะเวลายาวนานเพราะว่าอย่างที่ท,ทราบกันดีนะคะว่าซิลิโคนเนี่ยจะมีอายุจํากัดของตัวซิลิโคนเองใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินี่เราสามารถใช้ได้ตลอด ใช่ค่ะเพราะว่าตัวนีเน้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีทางชีวภาพนะคะเพราะว่าตัวเบติโอเนี่ยมันเป็นการช่วยให้เซลล์ของเราเนี่ยทำงานเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นตัวนี้เนี่ยมันจะไปช่วยกระตุ้นนะคะเพราะว่าเซลล์เนี่ยจะมีโปรโตีนเยอะมาก<ะ>หนึ่งในนั้นก็คือมีไขม,มันมีทีนี้ถ้าเราอยากจะให้เขาทํางานดีขึ้น<ะ>ก็คือให้เขาเก็บเก็บไขมันได้มากขึ้นการเก็บไขมันได้มากขึ้นนี่จะช่วยให้เซลล์บริเวณนั้นมันสมบูรณ์นะคะ,ะเขาก็จะมีการแต่งตึงและเข้ารูป ซึ่งในลักษณะนี้เนี่ยเรามีสารสกัดสําคัญนะคะที่อยู่ในตัวเบลทิโอเนี่ยเราสกัดมาจากญ้าญ้าตัวนี้นะคะเป็นญ้าของทางเอเชียนี่เองล่ะคะ่ะตัวนี้จะไปช่วยให้เซลล์ไขมันเข้ามีประสิทธิภาพในการเก็บไขมันได้ดีขึ้นนะคะเช่น<ช><ช>เราทาไปในบริเวณทรงอกเซลล์ไขมันบริเวณทรงอกเนี่ยก็จะเก็บไขมันได้มากขึ้นนะคะแล้วก็การเก็บไขมันของเซลล์ไขมันบริเวณอกนี่แหละที่ทำให้เราเนี่ยมีความแต่งตึงสมบูรณ์มากขึ้นนะคะจากการ ทดสอบบริเทียรหรืออาสาสมัครของเรานี่อยู่ประมาณ30คนนะคะอายุ18ถึง35ปี ะะพบว่าในระยะเวลา5 6วันใช้เช้าเย็นนะคะทานในบริเวณซวงอกนะคะสไตล์ของหน้าอกเนี่ยปกติแล้วถ้าเป็นคัพ A เนี่ยจะอยู่ที่ปริมาตร 300cc นะคะแต่ตัวนี้เนี่ยพอใช้ไป5 6วันเนี่ยสามารถที่จะปรับขึ้นมาเป็น380-400ถึง400ได้มหมายความว่าถ้าคุณอยู่ในคัพเอแก่ คุณอาจจะเปลี่ยนในครับบีได้เลยโดยที่ปลอดภัยด้วยนะคะค่ะก็คือไม่ส่งต่ออันตรายซึ่งลักษณะแบบนี้นะคะครีมตัวนี้เนี่ยมันมีผลดีอีกเรื่องหนึง่งคือว่าไม่จําเป็นที่จะต้องนวดหรือ<ช>ว่าไปเคลืองหรือไปอะไรนะคะ,คะเพียงแต่ทานในบริเวณนั้นเท่านั้นเขาก็จะจัดเรียงตัวของเขาโดยธรรมชาติค่ะค่ะหรือว่าซระิล่าดุลใช่ใช่รรลของเราเป็นอย่างไรนะคะเขาก็จะช่วยให้มันฟิตแด์เฟิร์มขึ้นในส่วนนั้นนะคะซึ่งตรงนี้ไม่จํากัดเฉพาะหน้าอก นะคะแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องฮอร์โมนนะคะ mm hmm. เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของสะโพกก็ได้หรือว่าใครที่มีบริเวณที่ต้องการให้อิ่ม <Okay. S 1> ให้ดูเป็นมีสุขภาพนะคะหรือว่ามีประกายขึ้นมาอาจ <Okay. S 1> จะจะบ,บริเวณมือ นะคะบริบวเวณเนินหรือว่าใดๆนี่ก็สามารถใช้ได้ค่ะขอขอนุญ,ญาตนิดนึงนะก่อน,นหน้านี้คุณแนนครับนี้หรือเปล่าคะจริงๆแล้วแนนไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของหน้าอกเล็กแต่ว่าในมีปัญหาเกี่ยวกับที่ว่าเออตัวแนนเองเองนี่ยค่ะเป็นคนที่มีหน้าอกอยู่แล้วแต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของการหย่อนคล้อยค่ะในเรื่องของแบบเวลาผู้หญิงลดความอ้วนเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผรอมเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอพอมร่างกายก็หย่อนคล้อยอแล้วก็เกิด ริวรอยแตกลายไม่เฟิร์มไม่กระชับนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งตัวนันเองเนี่ยคือมีฮอร์โมนเพศชายเยอะอ,อย่างนั้นเนี่ยพอมาเจอตัวนี้ค่ะก็เลยรู้สึกว่าดีขึ้นเยอะเลยเพราะว่าจริงๆแล้วนะันไปเจอกับรุ่นพี่คนนึงอะ,ค,ะค่ะพอดีนันเปิดร้านเสื้อผ้าอยู่ที่พาราไดส์แล้วก็มีพี่คนนึงอะคะ่ะรู้จักกันมานานมากแล้วแล้วเขาก็อายุประมาณแบบ30กว่าเกือบ40แล้วแต่ทำไมยังดูแบบ เต่งตึงดึงดังไม่พอคือเขาผิวพันธดีมากซึ่งเนียก็เลยแบบปรึกษาว่าเออเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ทำยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะคือช่วงนั้นรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองไปเลยเพราะว่าใส่เสื้อผ้าก็เน้นแต่เสื้อยืดตัวใหญ่ๆกางเกงคืเราก็จะไม่กล้าชวก็ไม่กล้าโชว์และยิ่งแบบประกอบอาชีพแบบขายขายเสื้อผ้าแล้วก็ขายเครื่องสําอาง คือมันยิ่งรู้สึกแบบว่าเสียเซลล์ไปได้คือมันเป็นเรื่องสําคัญนะคุณแนเนเรื่องสำคัญมากแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแนนอะเป็นคนที่ทดลองผลิตภัณฑ์เยอะมากไปต่างประเทศก็ซื้อมาหรือว่าตามเคาน์เตอร์แบรนด์อะไรก็แล้วแต่คือแนนมีนความรู้สึกว่ามันยังไม่ถูกใจแต่พอมาลองตัวนี้คือแนนสิ่งที่แนนรู้สึกได้เลยนั่นคือว่าเวลาที่ทาลงไปสมมติตัวครีมก่อนนะคะ,คะตัวนี้คือทาลงไปปุ๊บจะซึมซึมเร็ว คือการซึมเร็วนี่นั่นหมายถึงอนุภาคเขาเล็กมากดังนั้นอ,นอนุภาคเล็กซึมเร็วก็หมายถึงก็จะยิ่งทําให้มีประสิทธิภาพได้เร็วขึ้นที่สําคัญก็คือทําให้หน้าอกของเราเนี่ย รู้สึกกระชับและมีความชุ่มชืน้นสิ่งที่สัมผัสได้ครั้งแรกเลยนั่นคือความชุ่มชื้นที่เกิดขึ้นกับผิวคือแสดงว่าคุณแนนสัมผัสได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ครั้งแรกที่ใช้จะรู้สึกได้เลยว่าผิวชุ่มชื้นขึ้นและพอใช้ไปประมาณ2-3วันจะสังเกตให้เลยว่าเหมือนแบบเหมือนประจำเดือนจะมาเอ๊ปจจะประจำเดือนจะมาหรือเปล่า คือจะรู้สึกขัดหน้าอกอะคะอ่ะแต่ตัวนี้แนนไม่ทราบว่าหลายๆคนอาจจะมีเอฟเฟกต์วันหรือ3วันตรงนี้แล้วแต่ฮอร์โมนแล้วแต่ร่างกายของ,ของคนแต่ว่าตัวแนนเนี่ยคือแค่3วันแนนรู้สึกได้เลยว่าเออหน้าอกของแนนเริ่มคัดขึ้นเริ่มรู้สึกว่า ยกยกกระชับขึ้นทั้งที่นนนเป็นคนที่ค่อนข้างจะกลัวกับการนวดตวนนี้ดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องนวดเพราะว่าเรานวดไม่เป็นนะคะเรานวดไม่เป็นกลัวเดี๋ยวแบบนวดไปละอิดใช่อย่างนี้ถูกต้องหรือเปล่าวดี๋ยวไม่เท่ากันแล้วยังไงหรือเปล่าก็เลยแบบทาปกติธรรมดาทาธรรมดาเลยค่ะแต่สัมผัสได้แล้วก็รู้สึกได้ซึ่งตอนนี้ก็คือรู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้นกับการใส่เสื้อผ้าคือแบบจากเมื่อก่อนที่คุณแนนบอกว่าใส่เสยืดเดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มโชว์ก็ใส่เสื้้อผาาทีี่รนเลยสูกค้าก็จะบร เอ้ยตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็สวยก็กลายเป็นผลพลอยได้ไปด้วยเนะะี้ยค่ะแล้วก็แนะนําเพื่อนๆแนะนําหลายๆคนเนะะี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนแบบมีอะไรดีๆก็อยากจะแบ่งปันกันไปนะคะ่ะแต่ว่านั้นไม่ได้ใช้ตัวเดียวนะคะ,คะนันก็คือจะมีเป็นตัว Maxi Broom ที่เป็นอาหารเสริมด้วยที่ตัวทานเข้าไปค่ะ,คะเพราะว่าตัวทานเข้าไปเนี่ยคืออย่างที่บอกฮอร์โมน แนนบบว่าค่อนข้างที่จะมีความผู้ช่เยอะใช่เสียงก็จะใหญ่ใช่ไหมคะแต่ว่าตัวเสียงเนี่ยยังลดแก้ไม่ค่อยได้แต่ว่าที่จะแก้ได้มากๆเลยคือเป็นสิวสิวที่หน้าอกสิวที่หลังแล้วก็ผิวพันเมื่อก่อนก็คือจะเป็นแบบว่าสีผิวไม่สมั่งเสมอกันเป็นเหมือนผู้ชายแล้วก็จะมีผิวที่ค่อนข้างจะมัน หลายๆอย่างรวมไปถึงกับการปวดประจําเดือนแอนปวดบ่อยมากค่ะตัวนี้คือช่วยปรับหมดเลยคือประจําเดือนมาแบบปกติมากขึ้นแล้วก็หลายๆอย่างในฮอร์โมนร่างกายเนี่ยรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงมากขึ้นคือแสดงว่าตัวนี้เนี่ยนอกจากจะช่วยในเรื่องของหน้าอกแล้วยังช่วยในเรื่องของสุขภาพผู้หญิงด้วยใช่ค่ะช่วยในเรื่องของสุขภาพเลยนี่แอนรู้สึกรู้สึกได้เลยว่าสุขภาพของเราดีขึ้น รู้สึกแข็งแรงขึ้นด้วยแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าเติมเต็มหลายๆอย่างไม่ใช่ไม่เฉพาะหน้าอกนะคะ,คะสะโพกเนี่ยค่ะก็ช่วยสะโพกเนี่ยกระชับขึ้นได้ด้วยแล้วก็รอยแตกลายต่างๆอย่างสมมุติว่าเวลาที่แนนผอมแนนสังเกตได้เวลาแนานผอมเนี่ยหน้าอกคือจะหย่อนคล้อยแล้วก็คือจะมีเป็นริ้วๆ คุณแนนคะทราบม,มาว่าอาหารเสริมที่คุณแนนทานนะคะมีสารสกัดพิเศษด้วยใช่คะ่ะเป็นสารสกัดจากจกถั่ทเหลืองนะคะซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นจมถั่วเหลืองที่ค่อนข้างจะแบบพรีเมียมมากๆนะคะเพราะว่ามาจากอิสราเอลเลยค<ฮ>่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกรดที่ดีมากที่สุดนะคะเพราะว่าตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการนะคะทําให้ร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นช่วยในเรื่องของหมดลูกของเราด้วยะค,ะค่ะในเ,เรื่องของปัญหาประจําเดือนเนะะี่ยค่ะก็คือช่วยได้เยอะเลยก็คือช่วยในเรื่องของปัญหาคุณผู้หญิงไม่ใช่เฉพาะเรื่องหน้าอกหน้าใจค่ะ แล้วค่ะค่ะแล้วสาหรับตัวครีมคะในวันนี้มารายการขอเทสสักนิดนึงได้ไหมคะได้เลยเพราะว่าจริงๆเราเนี่ยอยากจะให้ลองดูมากเลยว่าเนื้อครีมเนี่ยนอกจากจะมีกลิ่นหอมมากๆแล้วเนี่ยคือยังแบบมีประกายด้วยนะคะซึ่งสังเกตเห็นได้เลยว่านอกจากที่เราจะทาไปแล้วเนี่ยจะมีเป็นเหมือนกับเนี่ยค่ะมันเย็นๆนิดนึงเย็นด้วยแล้วก็จะมีกลิ่นที่หอม เวลาทาไปเราก็ทาปกติเลยนะคะตรงนี้ก็ทาให้อันนี้สมมติว่านี่คือหน้าอกก็ทาเบาๆค่ะแล้วก็สามารถทาได้หมดเลยก็จะทำให้หน้าอกของเราที่สีสดใสก็จะสีสดใสขึ้นนะแล้วก็อะไรที่ชุ่มชื้นที่จะเต่งตึงก็จะดูนูนขึ้นมาอิ่มเอิบขึ้นมาค่ะ ตัวนี้ก็จะมีประกายจะมีประกายมีากลิ่นด้วยหอมเพราะว่าประกายตัวนี้นะคะจะช่วยให้ผิวเนี่ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ <c oughs> ถ้าเวลาที่เราออกงานกลางคืนเนี่ย <c oughs> จะเห็นเลยว่าเขาจะมีแวววาวทำให้ผิวของเราดูเป,เป,ปล่งปลั่งตัวนี้แคนดี้เคยเห็นเหมือนแบบอย่างเช่นถ้าสมมติเป็นดาราฮอลลีวดูดหรือว่าดาราไทยที่เขาไปออกงานเขาจะต้องมีเหมือนกากเพชรอะไรมาทาตรงหน้าอกเพื่อที่จะโชว์จริงๆตัวนี้ไม่ถึงกากเพชรนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะทำให้เกิดความผ่องนะคะ มีน้ำมีนวล <จะ S 1> เพราะว่าถูกต้องค่ะ,คะจะดีกว่าลักษณะของการเป็นกากเพชรซึ่งจะระคายเคือง นะคะแต่ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้ผิวบริเวณนั้นสดใสสว่างขึ้นค่ะคือดูเป็นเงานะคะก็คือจะทำธรรมชาติขึ้นผิวดูเปล่งปลั่งขึ้นดูขาวขึ้นดูใช่ดูใสขึ้นค่ะคือในฐานะที่คุณแนนนะคะเป็นตัวแทนของ m a ็ i ซ o o m เห็นว่าวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมาฝากแฟนๆรายการด้วยวันนี้ก็คือมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะเพื่อเป็นการต้อนรับวันวาเลนไทน์ค่ะก็อยากจะแนะนำานะคะหนุ่มๆนะคะที่กําลังชมอยู่ทางบ้านหรือว่าสาวๆก็แล้วแต่นะคะซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองได้หรือว่าหนุ่มๆจะ จะซื้อให้คนข้างไกาก็ได้นะคะวันนี้ค่ะก็จะได้รับเป็นเซตนี้นะคะกับเซ็ต Maxi Boom ค่ะตัวแรกเลยก็จะเป็นนะคะในส่วนของ Maxi Boom เป็นครีมนะคะสำหรับในการทาหน้าอกหนึ่งกระปุกปกติแล้ว990บาทแล้วก็สำหรับตัวนะคะในส่วนของ Maxi Boom อาหารเสริมนะคะปกติ1กล่องอยู่ที่890บาทรวมกันแล้วก็จะ1,800 80บาทแต่วันนี้ไม่ขายราคานั้นนะคะขายในราคาเพียงแค่1490บาทค่ะแล้วก็แถมฟรีกับกาแฟอีก2กล่องค่ะที่ช่วยในเรื่องของเสริมสร้างนะคะเติมในส่วนของคอลลาเจนต่างๆทําให้ผิวพรรณนั้นสดใสเปล่งปลั่งนะคะซึ่งทั้งเซตนี้เราให้ไปหมดเลยทั้ง4ตัวเลยทั้ง4ตัวนี้ทั้ง4่ตัวเลยมูลค่ากว่า2 0 0พเพียงราคาพิเศษ1490่้บาทเท่านั้นสำหรับกาแฟนะคะกล่องละ3 0 0บาทเราแถมไม่ฟรีเลย2กล่องหกรอีกค่า600บาทถ้าเกิดว่าใครที่สนใจ ะะก็สามารถโทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์0850752474ค่ะแล้วก็เบอร์0 2 5834477ค่ะค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณทั้งคุณแนนะคะแล้วก็พี่แปวที่มาร่วมพูดคุยกับแคนดี้ค่ะแต่ว่าครั้งหน้านะคะคุณผู้ชมอย่าลืมค่ะเหมือนที่คุณแนได้บอกไปเมื่อสักครูน่นี้ว่าฮอร์โมนเพศชายก็สามารถรับประทานและก็ทาตัวนี้ได้เราจะมีแขกรับเชิญคนพิเศษมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ